สวัสดีครับ ผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Jurassic World ครับ เดี๋ยวรอโหลดก่อนนะครับ เดี๋ยวรอโหลด เดี๋ยวตัดไปในภาพในเกมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ในภาพในเกมแล้วครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ เก็บของก่อน ตอนนี้ผมก็กำลังจะต้อง อันนี้นี่ครับ นี่เป็นของ ทีเล็ก ทีเล็ก อันนี้เรียนอะไรเหรอครับ เก็บ quest ไปก่อน ของที่ นี่ครับ ตอนนี้เราหาของ อันนี้ อันนี้ อันนี้ตังค์ไม่พอ ไปเล่น ไป ไปหา ไปหาอะไรเล่นกันครับ วันนี้เดี๋ยวไปหา แพ็คนี้ดิ ไปแพ็คนี้กันดีกว่า อืม โอเค ไม่เห็นเท่าไหร่ไม่เห็นเท่าไหร่ ไม่เห็นเท่าไหร่ นี่ โอเค สังเกตตัวผมจะเป็นตัวกินเนื้อ นี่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  นี่หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดไม่รู้ผมผม ผมจำไม่ได้แล้วว่านับเท่าไหร่นะ ว่ามี อ่ะต้องแมนแมนหน่อยแมนแมนหน่อย ผู้ใช้ต้องแมนแมนหน่อยเอาเอาเอาตัวธรรมชาติออกไป โอเค โอเค มันจะเปลี่ยนตัวไหมเรามาดูกัน เรามาดูกันว่าเราจะไปเปลี่ยนตัวกันไหม ไม่เปลี่ยนด้วยครับไม่เปลี่ยนด้วยครับ เอาพันสองดีนะที่ผมไม่ตีนะครับถ้าผมตีนี่ มีโอกาส โอ้มีโซสอง เปิดก่อนได้เปรียบที่ไหนล่ะครับ อ่า โกงสอง กันเหรอ เดี๋ยวมัน damage มันร้อยเลือดร้อย มันเดี๋ยว damage มันลดให้ดูให้ให้ทีเล็กตี ทีเล็ก โชว์ให้ดูไปหน่อยว่า เดี๋ยววันนี้จะได้ จะได้วันนี้จะได้กินตัวครึ่งบกครึ่งน้ำ แล้วก็โชว์หน่อยดิ รอรอก่อนรอก่อน โอ้โหนี่ตรงนี้ แย่มากเลย เอ้ยตีมาเถอะนะตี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 มาเถอะตีมาเถอะอยากให้ทีเล็กใช้ทีเล็ก ตัวพระเอกบ้างส่วนใหญ่ตัวอื่นจะเป็นตัวพระเอกทีเล็กไม่เคยเป็นเลย ไม่ ทีเล็กหน่อย โอเคตัวที่สองก็ แค่นี้เลยถ้าทีเล็กมันมาค่ะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวให้ทีเล็ก เฮ้ยเร็วดิทีเล็ก เออนั่นแหละ ทีเล็กมันได้กินเนื้อดีสอง เนี่ยกินเนื้อดีสอง โอเคอยากกิน แม่ เออ ขนาดแค่ยัง ยังยังตายครับ ความจริงมันเลือดเหรอ โอ้โห จบ อ่า ตักไปงัดหนึ่งเออสวยสวยสวย เออ ดีดีดี ตอนนี้ผมก็โอเคเก็บไปได้สักประมาณนึงแล้ว โอ้โห ไม่ อ๋อ นี่มันก็เกินไปแล้วนะ ฮ่าโอ้ โอ้ย โอ้ยมากันอีกแล้ว เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้เยอะเลย อ่าให้ตัว ตัวตัวอ่ะ ผมยอมเลยเอไอ โอ้ โฟมสองไม่ตาย โฟมสองไม่ตาย ไปดูมันนะโฟมสอง ยากเลย นี่ เห็นไหมคะ มันโฟมหนึ่งโอเคแสดงว่า ถ้ามันโฟมสองมันมันสามารถเข้า อืม เอ้าโอ้มัน มันพลาดมาก ผมคิดว่ามันจะเอาไป เยอะไป ผมก็เลยตีเสียที่ไหนได้มันไม่ได้ ไม่ใช่ นี่ไว้ใจไม่ได้ เอ ไอ ไว้ใจไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้อะมันเหลือหนึ่ ผมต้องกันไปก่อน ถ้ามันเหลือ นะ ผมตัดสามผมดูก็กันกับตัวของเราเนาะ กันหนึ่ง โจมตีสี่เถอะขอร้องสี่ สวย โอเค โอเค หนึ่งสองสามสี่ หก กันหนึ่งก็พอ โอ้โห โอ้โห อ้าว อือ ของเขากัน โอเคเดี๋ยววันนี้ผมให้ตัวนี้ ผมให้แรปเตอร์ผมกินเนื้อบ้าง อ่าเงี้ยมเออ ตายเรียบร้อย ตอนนี้แรปเตอร์ผมได้กินเนื้อครึ่งบกครึ่งน้ำอีกตัวหนึ่งแล้ว มา โอเครอบสุดท้าย เอาอย่างนี้เลยเหรอไอ้นี่ผมไม่ตกใจเพราะเพราะมันเทพนะผมตกใจว่าทำไมเนี่ยมันกากขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวจะ เอ ไอ ไม่เอาเอาตัวเอาตัวให้เรากัน โอเคมันเอาไปกินน้ำน้ำใช่ไหม เอาน้ำอีกโอเคพอตอนนี้สวย จบคลิป อันนี้อันนี้ผมยอมเสียสละถ้ามันโจมตีใส่ อ้าวมันไม่โจมตีด้วยเชื่อไหมเดี๋ยวมันไปกัน นั่นไงว่าแล้ว อันนี้อันนี้ผมอันนี้ผมเสียไว้เลย ถ้ามันโจมตีใส่ แต่ก็ถือว่าดีที่มันโจมตี เพราะไอ้ที่ผมไปใส่มันโจมตี โจมตีผมมันก็มันผมเหลือเลือดหนึ่ง โอ้โห เชื่อไหมมันเอาไปกัน ถ้ามันมันกันหนึ่งแสดงว่ามัน โดนเลย กลายเป็น เค เอฟ ซี ไปซะ กลายเป็น เค เอฟ ซี บ๊ายบาย อืม ทำรามหน่อย มันไม่โจมตีผมเพราะผมกันหนึ่งผมเห็น อ้าวมันกันสองเลย อ๋อเลย เฮ้ยเฮ้ยวันนี้สไปโนของผม เฮ้ยวันนี้สไปโนของผมนี่เก็บสองแล้วนะได้กินเนื้อได้กินเนื้อ เผ่าพันธุ์ตัวเองแล้วก็ได้กินเนื้อที่ตกครึ่งน้ำอีก โอ้ยพอดีเลยพอดีเลย ตบไปเชี่ย damage พอดี damage พอดี โอเค อ้าวมันไม่จมเฮ้ยวันนี้วันนี้สไปโนของผมนี่เก็บเก็บสามเฮ้ย อย่า เฮ้ยทุกคนวันนี้สไปโนของผมเก็บสามเลย เฮ้ยวันนี้สไปโนของผมได้กินเนื้อ ได้กินเนื้อของของจระจระเข้สองตัวแล้วแถมได้กินเนื้อเผ่าพันธุ์โอ้โห นี่ตัวนี้เห็นหลาย หลายรอบแล้วเนี่ยมันมีหลายตัว โอเค รออีกหนึ่งวัน โอ้โหย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเล่นอันหนึ่งก่อนก็ได้ นี่ ตอนนี้ตอนนี้ผมกำลัง อ๋อ ตอนนี้ผมตอนนี้ผมกำลัง ผมว่ามันแบบอืมก็โอ้เดี๋ยว ไม่ใช่แล้วนี่ ขอดูดิ อ๋อของพวกนี้ลองกด ต้องผมต้องรอให้ลูกของผมไอ้นี่ก่อน สำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้ครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย